สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge โนหนึ่งไม้กินแมลง กลับมาอีกครั้งกับ Pro Diary ประจำเดือน February กุมภาพันธ์สำหรับเดือนนี้ เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับไม้ intermediate อีกแล้วครับผม lowland กึ่ง intermediate มันก็คือ แทตเนน Nepenthes hirsuta อ่ะปึ้ง อ่ามาดูใกล้ๆ ทีนี้ ตัวนี้ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าอันนี้มันจะเป็น hirsuta black เขียวใช่ไหม คือมันหมดหม้ออัพ เพิ่งออกหม้อก็ต้อยหนึ่งเราก็มีไม่เยอะ ตัวนี้เป็นตัวเมียด้วยนะจ๊ะ เราเสียบยอดไปแล้ว ใครสนใจก็รอก่อนนะ สำหรับ hirsuta โอ้ยไม่ใช่ black hirsuta red hirsuta red สำหรับตัวนี้จริงๆมันถูกจัดเป็น lowland แต่ว่า คือมันเลี้ยงแบบ lowland อ่ะเออคือมันอยู่บนระดับความสูงประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตร มันก็ไม่ถึงว่า lowland ซะทีเดียว แล้วก็ เออ จะบอกว่าเลี้ยงง่ายไหม จริงๆไม่ยากนะเอาจริงๆมัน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 ไม่ได้ยาก แต่ก็ไม่ได้ง่ายคือเลี้ยงให้สวยเนี่ย เลี้ยงให้สวยให้ให้แบบว่า top form มันมันยากแต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงแบบไปเรื่อยรอดก็ได้เพราะเนี่ยยังออกดอกเห็นว่าถือว่าเลี้ยงได้ แต่ว่าให้กล้องมาดูใกล้ๆดอกมัน มันไม่สมบูรณ์ คือ อันนี้ยังตอบไม่ได้หรอกแต่ตอนที่มันออกดอกที่ผมสังเกตดูนะ เออมันไม่ค่อยมี เกออะไรอะ น้ำหวานคือถ้ามันมีน้ำหวานมันก็สมบูรณ์ใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่ค่อยมีน้ำหวานคือเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็แห้ง อากาศ อากาศมันอาจจะต้องเย็นนิดนึง แต่แต่ถามว่าเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้ออกหม้อออกดอกถือว่าเลี้ยงได้เลย ตัวนี้ hirsuta เนี่ย มีหลายสีอยู่นะ หลายสีไหมวะหลายสีสิ หลายสีเราก็มันจะมีสีเขียวสี spot สีแดงอันนี้แล้วก็สีดำ hirsuta มันมันเอ่อไม่ค่อยนิยมเลี้ยงมากเท่าไหร่นะแต่ว่า เพราะว่าอะไรเดีย เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ว่าปากบานหรือไม่ใช่แบบว่า มันจะ มีเขี้ยว หรืออะไรพวกนี้แต่จริงๆเสน่ห์ของมันน่ะก็คืออยู่ที่ขนอ่ะ เรามาเริ่มดู มันเลยดีกว่าอ่ะให้กล้องแพนเข้ามา ไล่ตั้งแต่ล่างขึ้นบนอันนี้เป็นเสียบยอดนะนี่คือตอมันตอนนี้มันกลมกลืนกันไปแล้ว กลมกลืนกันกับนี่กลืนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนี่คือหน่อมันใหม่นะนี่หน่อใหม่ ปื๊ดขึ้นมาอ่ะเราดูไปเรื่อยๆทีละอย่างทีละ step ตัวต้นมันเห็นว่ามันมีมีขนเอกลักษณ์ของ hirsuta คือขนยุบยับยุบยับ นี่ นะไล่ไปเรื่อยๆก่อน อ่าไล่ไปเรื่อยๆต้นเห็นไหมขนหมดเลยแล้วดูใบ นี่ใบมีขนนะฮะ ใบใต้ใบมีขนนะฮะจับก็สักๆนะฮะตัวหม้อฮะตัวหม้อก็มีขนนะฮะอันนี้ขนาด upper ก็ยังเห็นขนถ้าไม่ upper จะเห็นชัดกว่าเดิม เห็นนะมีขนขุยๆก็คือแนวแนวออก Ampullaria เลยมีขนทั้งหม้อเลยขนทั้งตัวแล้วไล่ไปนี่ยอดมันหัก ยอดมันหักกำลังแตกตามมาใหม่ มีขนหมด ใบใหม่กำลังออกมาก็มีขนเนี่ยเรามาดูตรงนี้เราไล่ลงกลับลงมาดูอันนี้นิดนึงเห็นไหมใบใหม่ออกมาก็มีขนนี่ขนนี่คือแบบว่าชัดเจนแล้วมันมีขนแต่เล็กนะ สำหรับตัว hirsuta เนี่ย hirsuta ตัวที่หายากก็จะเป็น hirsuta black hirsuta red แต่จริงๆในท้องตลาดบ้านเราตอนนี้ที่เห็นเยอะมันก็จะเป็น red กับ black นะแต่เขาบอกหายากคือแต่ก่อนมันหายากไอ้ที่หายากจริงๆน่าจะเป็นโคนเขียว <laughs> ไม่เคยยังไม่เคยเห็นเขียวผมมีแต่ก่อนมันเป็น spot spot เราก็ทำตายไปไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำนุบำรุงมันอันนี้ red อืมจริงๆได้มาประมาณสองปีได้นะ ได้มาสองปีแล้วเราก็ไม่ได้ทำโปร diary เพิ่งมาได้โอกาสทำโปร diary เพราะว่า หม้อมัน มันเป็น up แล้วบางทีจังหวะมันไม่ได้แล้วพอจะถ่ายมันก็ ไม่เห็นหม้อนี่แล้วให้เห็นหม้ออะไรก็ให้ดูแล้วกัน อืมมันไม่ได้เป็นไม้ยอดฮิตแต่ว่าเป็นไม้ที่อ่าไปทำลูกผสม ถือว่ามันจ่ายสีจ่ายทรงออกมาได้ match กับพวกตัวพ่อตัวแม่โดยเฉพาะกับวิทยาย ยอดฮิตเลย hirsuta วิท hirsuta วิทไกเลี้ยงง่ายแต่ว่าก็โตช้านะแต่เลี้ยงไม่ยาก อืมแต่บางคนว่าออกดอกเอ้ยไม่ใช่ออกหม้อช้า คือตัวด้วยตัว hirsuta ด้วยตัวมันอะ คือมันต้องการความชื้นค่อนข้างสูงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงเนี้ยตอนเนี้ยนะ อากาศแห้งอยู่ ตรงต้นปีช่วงนี้ปีหกแปดเนี่ยตั้งแต่ปลายหกเจ็ดมาหกแปดเนี่ยอากาศเย็นอากาศได้แต่ความชื้นมันไม่ได้ คือความชื้นจะเห็น area ผมนี่เห็นไหมตรงนี้มันชื้นใช่ไหมนี่จริงๆอ่ะถ้ามันชื้นจริงฝั่งนู้นอ่ะมันต้องมันต้องชื้นด้วยนี่มันไม่ชื้นหมายความว่าตอนนี้ area ผมในโรงเรือนเนี่ย มันแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยทำให้ไม้มันไม่ค่อยงามเท่าไหร่สีมันไม่ค่อยออกด้วย แล้วแสงเนี่ย มันยังน้อย hirsuta เนี่ยต้องแสงประมาณที่ตากล้องยืนอ่ะตากล้องลองถอยไปดิ อ่ะแล้วผมเดินเข้าไปเนี่ยนะ กูเดินเข้าไปปุ๊บกูได้แดด บังแบบนี้แต่ถ้าอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้อย่างนี้เป็นเป็นเป็นแสงอย่างนี้อันนี้อ่ามันสแลนประมาณห้าสิบ hirsuta ก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็แต่ว่าความชื้นต้องบวกไปอีกนะแปดสิบถึงร้อย อ่ะทีนี้มาดู เครื่องปลูกมัน อ่ะ เครื่องปลูกเห็นไหม อันนี้เสียบยอด ถ้าไม่เสียบยอดก็อาจจะช้าหน่อยแล้วรากมันอ่อนแอรากมันเหมือนแค่ว่ายึดเกาะเฉยๆอะ เสียบยอดมันก็เลยโอเค หินภูเขาไฟประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มีมะพร้าวสับเล็กน้อย เบาๆอันนี้ผมก็เติมหินภูเขาไฟอย่างเดียวแล้วก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ เออ เพราะว่า มันเน่าง่าย อะไรที่มันมีไทโคมที่มีขนเนี่ย เนี่ย ที่มีไทโคมที่มีขนอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะชอบชื้นแบบว่า ไม่แฉะ เป็นชื้นแห้งๆซึ่งลักษณะนี้คือชื้นแห้งอ่าชื้นขั้นเทพขั้นนิพพานเนี่ยย้อนไปดู อี พี เก่าเมื่อ ต้นเดือนมั้ง ต้นเดือนหรือปลายปีที่แล้วไม่ไม่กี่ไม่กี่คลิปอะย้อนไปไม่กี่คลิปอะก็เจอแล้วไปดูชื้นยังไงอะไรไงอธิบายละเอียดยิบจนต้องร้องขอชีวิตแล้วไปดู ก่อนเลี้ยงเนี่ยต้องไปดูก่อนนะเพราะว่าหม้อชอบชื้นมากแล้วก็แสงอืมอ่ะย้อนกลับมาที่ hirsuta ตัวนี้เลี้ยงมาสองปีแดดสแลนห้าสิบ อ่าความชื้นอยู่ที่หกสิบถึงแปดสิบช่วงหน้าฝนจะประมาณเจ็ดแปดสิบ อืมแต่ว่าช่วงนี้มันจะประมาณหกสิบบางทีก็ตกไปห้าสิบช่วงนั้นน่ะแหละหม้อจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เออ เออ ทีนี้ จะต้องบอกว่า เป็นไม้ที่มันมีอยู่ประมาณสี่ฟอร์ม อืมแล้วทีเนี้ย ลักษณะหม้อ อ่ะแผ่นเข้ามามันเป็นเป็นหม้ออัพอะนะ เราดูหม้ออัพไปด้วยแต่ผมจะเอารูปหม้อโลตัวอย่างขึ้นให้ดู หม้อเห็นว่ามันจะเป็นถุงอ่าคล้ายๆออกแนวพวกอะไรอะเทนทาคูลาต้าป่ะเออเป็นถุงแล้วมันจะมีขนหมดเลยตัวอัพก็มีขนเห็นไหม มีขนมีขนแต่ปากมันไม่ได้บานคือเสน่ห์มันเลยไม่อยู่ตรงนั้นเสน่ห์มันอยู่ที่ขน ทั้งหมดมีขนหมด ทีนี้มาเทียบกับลูกผสม hirsuta วิทผมก็ไม่มีลูกผสม hirsuta นะเอาเป็นตัวอย่างเงี้ยคล้ายกันเลยเห็นไหมแต่ใบมันไม่เหมือนกัน แล้วใบของ hirsuta อ่ะมาดูใบ นอกจากจะใบจะมีขนใช่ไหมใบมันจะแข็งหนา ตรงนี้เป็นเขาเรียกอะไร ได้ยินเสียงไหม อ่ะ ใบจริงๆมัน ปึ๊ดปึ๊ดเลยนะคือเรียกว่าใบมันหนามันก็เลยพอพอถูสีมันก็จะสีดัง มีสังเกตขนาดนี้เลยนะ <laughs> ประมาณนี้ อ่ะแล้วดูตรงนี้ก้านเวลาเราจับ จับปึ๊กมันแข็งมันเหมือนเป็นพวกไม้เนื้อแข็งด้วยพวก hirsuta ถ้ามันได้ความชื้นเอ่อค่อนข้างสูงอ่ะตัวข้อมันอ่ะ ตัวข้อนี่มันประมาณนี้ใช่ไหม ถ้าเทียบก็ประมาณนิ้วก้อย อ่ะให้กล้องแพนเข้ามาดูใกล้ มันจะใหญ่ขึ้นมากว่านี้อวบ อวบขึ้นมากว่านี้ ตัว hirsuta ถ้าความชื้นมัน คงที่ที่แปดสิบถึงร้อยเนี่ย มันก็จะต้นมันก็จะอวบขึ้นกว่าเดิม อาทีนี้มาในดูเรื่องของดอกเนี่ยอย่างที่บอกไปเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วว่าตัวดอกมันเนี่ย มันออกไม่ยากนะเนี่ยขนาดก้านดอกมันยังมีขนเลยเห็นไหม เห็นไหม ก้านดอกมันยังมีขนเห็นไหม แล้วตัวกระเปาะมันเนี่ยตัวนี้ตัวเมียใช่ไหมก็ยังมีขนมีขนหมดเลย ตัดสินที่ดอกด้วย มีขนหมด ดอกถ้าจะผสมติดเนี่ยจากที่ ดูมาสองปีแล้วนะ เพราะเคยป้ายเคยเอาทางคาต้าป้ายเคยเอา พวกลูกผสม วี ซี ไอ อะไรพวกนี้ป้ายเนี้ย ต้องอากาศเย็น อากาศเย็นได้ชื้น มันถึงจะติดเนี่ยป้ายมันไม่ติดติดยากเพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าหวังแต่ว่าทำผสมติดถือว่ายากนะต้องเอางี้ อี แวป น่าจะพอช่วยได้ ถ้ามันไม่เย็นอย่างน้อยก็ได้ชื้นแล้วก็ป้ายตอนกลางคืนใช่ไหมอย่างน้อยในในโรงเรือน อี แวป น่าจะตกประมาณยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดเงี้ยก็ยังจะพอไหว เออถ้าประมาณประมาณ intermediate เนี่ยพอได้แต่ถ้า ถ้าแบบว่าร้อนๆเงี้ยมันไม่น่าติด อ่าแล้วลูกผสมนอกจาก hirsuta วิทเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะไล่ดูไปแล้วกันเท่าที่หาได้นะก็จะขึ้นให้ดูว่ามีประมาณนี้นะลูกผสมมันจริงๆในไทยคนที่ ทำ เอ่อเพาะเอ่อ cross แล้วมันติดเนี่ยก็มีโปรเบิร์ต ไปดู อี พี เก่าของเขานะรู้สึกก็มีอยู่ที่เขา ในคลิปอะในคลิปเก่าอะไปดูได้ โปรเบิร์ตติด น่าจะทำได้คนเดียวบอกว่าอาจจะมีโปรโปรเอกนาราเรายังไม่ไปเดี๋ยวเราจะต้องไปด้วย น่าจะทำได้อยู่สองคนแต่ไม่แน่ใจว่าโปรรัชนีเขาจะทำได้ไหมนะเขาก็มีอยู่เหมือนกันเร็วๆนี้ coming soon เราจะไปเยี่ยมเยือนเขาถึงพัทลุง รอติดตาม อ่ะ สำหรับ hirsuta ถ้าให้คะแนนความยาก จริงๆผมเลี้ยงปล่อยเลยก็ได้เอาจริงนะ แขวนอยู่อย่างเงี้ย สองวันไม่ลด ก็ยังไม่เหี่ยว แต่ว่าโรงเรือนเราต้องชื้นมากกว่าหกสิบขึ้นไปนะ และนี่คือคืออย่างที่เห็นเนี่ยเห็นไหมว่า ไอตัวเครื่องปลูกเนี่ยมันเป็นหินภูเขาไฟคือตราบใดที่หินเนี่ยเนี่ยมันยังอันนี้แห้งใช่ไหมถ้าถ้าก้อนอย่างเงี้ยขาวๆปุ๊บตัวเนี้ยแห้งอย่างเงี้ยมันชื้นคือถ้าตราบใดที่มันยังชื้นอยู่อย่างเงี้ยนะ ก็แสดงว่า เอ่อมันยังมีความชื้นอยู่ก็คือยังไม่ต้องรดน้ำก็ได้ อาจจะมีเสียงแทรกดังนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าตรงบ้านตรงข้ามมันทำอะไรสักอย่างอยู่ อ่าผมไม่รดน้ำอยู่ประมาณอ่าสองวันสามวันสองสามวันไม่เกินอย่าเกินสามนี่กะสองวันกำลังดีแล้วตัวนี้มันพอที่จะทนแบบว่าแห้งๆได้มันจะไปเป็นแนวพวกแบบ ไอ้ไอ้พวก อย่างเงี้ย อย่าง intermediate อย่าง graciliflora อย่างเงี้ย ชื่อเก่า alata มันนะ ก็ก็ ยังพอทนแห้งได้ ค่อนข้างทนแห้งนะคือเป็นชื้นแห้งอ่ะ ย้ำอีกครั้งว่าไปดูใน อี พี เก่านะเรื่องความชื้นกลับไปดู อี พี เก่าได้โอเคสำหรับอันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้อ๋อยังไม่บอก ให้ ความยากในการเลี้ยงเนี่ย ถ้าสำหรับมือใหม่เหรอ เอาจริงๆยังไม่แนะนำมือใหม่นะให้ สามจุดห้า แล้วกัน สำหรับ hirsuta แต่ถ้าไม่เสียบยอดเนี่ย ถ้าไม่เสียบยอดน่าจะให้ สองจุดห้า แต่เสียบยอดให้ สามจุดห้า สำหรับ hirsuta จริงๆนะถ้าเลี้ยงรากแท้อาจจะยากนิดนึงมันต้อง ต้องเป็นชื้น เจ็ดแปดสิบ ขึ้นไปแต่ตัวนี้มันเสียบยอดอ่ะมันก็เลยเลี้ยงไม่ยากเท่าไหร่ คือมันอาศัยราก รากรากของคนอื่นนะไม่ใช่รากมันถ้ารากมันจริงๆอ่ะ เลี้ยงอย่างเงี้ยมันเลี้ยงได้นะแต่ต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ยืดอย่างนี้คือถ้าเป็นตัวอาจ เป็นเป็นรากแท้ของมันเลยอ่ะมันจะ ต้องบอกว่าไงเดียโตช้ามาก เมื่อกี้น่าจะมีรูปเก่าขึ้นให้ดูนะตัวสปอตอ่ะขึ้นให้อีกรอบหนึ่งตัวเนี้ย มันโตช้าเพราะว่าเป็นรากแท้ด้วยแล้วไม่แล้วเลี้ยงแฉะนิดนึง อืมแต่ถ้าเกิดเสียบยอดมันไปเร็วดีดเร็วอย่างนี้เลยเห็นไหมอย่างที่ให้ดูอันนี้เลย นะ สามจุดห้า ถ้าเสียบยอดแต่ถ้าไม่เสียบยอดให้ สองจุดห้า ก็ตีไปกลางๆแล้วกันเอาสามไป hirsuta ให้สาม ระดับความยาก ให้สามแล้วกัน เสื้อ Cap Knowledge โอ้โหสีขาวนี่ก็สวยนะสีขาวดูสะอาดสะอ้านดูเป็นคนเรียบร้อยใส่แล้วดูเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี ใครสนใจเนี่ยไปดูได้ที่ สอบถามมาที่เพจ Cap Knowledge นะจ๊ะเราตอนนี้เรามีเป็นทั้งสีขาวสีดำแล้วก็เป็นลายวิลาวาโกลโบซ่าแล้วก็ แคป ลายโลโก้ Cap Knowledge ด้วยอืม นะมีตั้งแต่ไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล ห้า เอ็กซ์ แอล หก เอ็กซ์ แอล นะ สอบถามได้ที่เพจ Cap Knowledge ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็จัดการมาได้เลย แต่ถ้าแต่เรายังมีนี่อีกอันนึงนะนอกจากเสื้อแล้วยังมีกาแฟรส Roasted Coffee อืมอร่อยมาก ตอนนี้เรามีขายในวงในไลแมนและก็ เรา รับคั่วกาแฟด้วยซึ่งใครสนใจก็ถามได้ที่เพจ Slot Roasted Coffee คนละเพจกันนะจ๊ะเรามีสองเพจเพจ Cap Knowledge อันนี้ถามเสื้อได้ Slot Roasted Coffee ก็ถามกาแฟได้แต่ถ้าใครไม่ไม่ไม่สนับสนุนฉันแล้วก็นะ ชอบคลิปไหนก็ Super Thanks คลิปนั้น นะก็ยังดีนะเพื่อเป็นทุนในการสนับสนุนในการเดินทางไปลุยสวนไปบุกป่าฝ่าดง ให้พวกแกดู แต่วันนี้ก็ Nepenthes hirsuta ก็เท่านี้แล้วกันสำหรับโปร Daily เดือนหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกัน